ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ อาบน้ำเสร็จก็มาทาลิปสีนี้เลย นี่เป็น bright pink นะคะ เป็นชมพูสว่างนะคะ โทนชมพูนูดนะคะ จะเป็นเนื้อ matte ค่ะ ลิปอันนี้นะคะ ของเราจะเป็นคอนเซปต์เนื้อ matte นะคะ สไตล์เย้ายวนนะคะ matte แต่ไม่แห้งเข้าใจไหมนี่ไง ปกติหยกเป็นคนปากแห้งมากๆ เวลาทาลิปเลยจะเป็นร่อง แล้วก็จะแห้งขุยออกมาเลยนะคะ แต่ทาตัวนี้ได้อ่ะ เออ ชอบ สีนี้ก็จะแบบว่า เออ ดูผู้ดีผู้ดี ซีดๆหน่อย ต้องคนขาวนะ ถึงจะทาสวยหยกก็ไม่ได้ขาวจั๊วทาแล้วมันเป็นแบบเนี้ย สีเดียวกับเสื้อเลยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราอะอยากให้มันแบบว่า เออ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นขึ้นนะคะ เราก็ หรือให้มันมีสีสันขึ้นนะคะ เราก็เอาโทนสีแดงเมื่อวานเนี้ยที่เราทามาทาได้ อันนี้สีแดงนะคะ มาสลาไวน์แดง เราก็ทาทับไป สวยเลย อืม พอทาทับกันสองสีสวยเลยเห็นไหม เมื่อวานนี้ทาอันนี้มันสีเดียวนะคะ ก็จะออกแบบ ไปทางมาสลาไวน์แดงแดงไวน์นะคะ พอทามาทับสี bright pink นะคะ ก็จะได้แบบโทนแบบโอรสโอรส ชมพูชมพูอ่อนๆระเรื่อระเรื่อ สวยเลยอะ แต่เนื่องจากเขาทำเฉดสีมาแค่สามเฉดสีนะคะ เราจะเอาสองสีนี้มาผสมกันอยู่ในหลอดเดียว อยู่ในแท่งเดียวไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีการผสมเอาเอง อืม สวยเลยดูสิ เห็นไหม ชมตัวเอง เออ นี่ เดี๋ยวสองสีนี้นะคะ จะมีแน่นอน อ่า แต่ตอนนี้ก็ เอามาให้คุณผู้ชมดูกันก่อนนะคะ ว่ามันเป็นแบบนี้ อันนี้คลิปแบบถ่ายสดๆนะ ไม่ได้ใช้แอป สีก็จะเป็นโทนอย่างนี้เลย ไปละ